ฮะ
คุณตาวัย 73 เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเผือกหารายได้เลี้ยงครอบครัวกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงไม่พอสร้างรายได้นับ เดือนละล้าน
เดือนละล้าน
เดือนละเป็นล้านค่ะไปที่จังหวัดตรังค่ะที่อำเภอกันตรังจังหวัดตรังค่ะนะคะนายกันหนีซาชานะคะอายุ
ล้าน อืม
73 ปี
ครับ
ที่บอกเลยนะคะเป็นคุณตาแล้วกันขออนุญาตเรียกคุณตาเจ้าของฟาร์มซาชาหาเลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมากว่า
อืม
40 ปีแล้วเริ่มจากการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมจนกระทั่งออกลูกออกหลานเนี่ยเป็นควายเผือกมั่งเป็นวัวมั่งนะอ่ะซื้อมาขายไปก่อนทีเนี้ยได้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะแต่ก็เลี้ยงอยู่4สายพันธุ์ก็มีนะคะมีซาเร่มีบรามันนะคะมีแองกัสแล้วก็วัวพื้นเมืองรวมกันแล้ว40 ตัวนะคะโดยจะขายเมื่อวัวหย่านมหรือมีอายุ1 ปีครึ่งถึง2 ปีก็จะได้น้ำหนักดีพี่หมีน้ำหนักประมาณตัวละ200ถึง300
ครับ
กิโลตัวนึงอ่ะ
เท่าไหร่
30,000 ถึง 50,000 บาทกันเลย
โอ้ ราคาดีนะ
ส่วนน้องควายเนี่ยเลี้ยงทั้งควายพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ควายเผือกเมื่อเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะจะขายตัวแล้วไม่ต่ำกว่า
ครับ
30,000 บาทเช่นกันค่ะแต่หากควายตัวไหนมีรูปลักษณะดีหน่อยนะคะก็แข็งแรงสีชมพูเข้มจะมีราคาสูงถึง 50,000 บาทเลยนะ
โอ้โห
ทั้งวัวแล้วก็ควายนะคะบางกะหนีนะคะเมื่อสักครู่นะคะเจ้าของก็บอกว่าจะขายดีในช่วงเทศกาลต่างๆนี่แหละ
ครับ
งานบุญงานบวชงานปีใหม่ก็ว่าไปก็โดยส่งขายมากถึงเดือนละ 30 ถึง 40 ตัวพี่หมี
ขายดีมาก
นะคะซึ่งลูกค้ามาจากทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะคะอย่างที่บอกรายได้นับล้านต่อเดือน
อืม ครับ
อันนี้ยอมใจเลยนะ 73 ปีแล้วทำรายได้ขนาดนี้แล้วยังดูแข็งแรงมากๆด้วยนะคะนอกจากนั้นคุณตายังสะสมควายเผือกที่เห็นนะคะเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปนะคะโดยก็เตรียมฝึกควายเผือกให้ไถนานะทำอาชีพไถนาแบบดั้งเดิมนะคะแล้วก็จะยังที่นี่เป็นแหล่งซื้อควายนะคะซื้อวัวควายคุณภาพดีที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรังด้วยนะคะตอนนี้มีควายกับวัวพร้อมขาย
เออ ครับ อืม
80 กว่าตัวแล้วนะคะรายได้นับล้านบาทต่อเดือนสุดยอด
โอ้โหเยอะมาก ครับสุดยอดจริงฮะ
นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูควายงามนะครับ
พอพูดถึงควายงามต้องทำท่าอย่างนี้แล้วนึกไม่ออกเลยว่าน้องควายจะทำท่างามอย่างนี้ยังไง
ควายงามครับผม มันจะมีกล้ามยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะไปดูน้องควายงามนะมูลค่ากว่า3ล้านบาทเลยนะครับอ้าวนะฮะซึ่งเป็นน้องควายที่มาร่วมในงานแห่กฐินนะครับ
ค่ะ โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่นะสวยงามนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นนะเป็นชาวบ้านกลุ่มชมรมนะผู้เลี้ยงควายเป็นอาชีพนะฮะนำเจ้าเหรียญทองนะครับเขาชื่อเหรียญทองน้องแคนดี้
ค่ะ รู้เลยว่าได้เหรียญทองมาเยอะแน่นอน
นะครับลักษณะดีนะเป็นควายงามนะเพศผู้นะค่าตัวกว่า3ล้านบาทนะฮะก็เข้ามาร่วมงานบุญงานกฐินนะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสะพานบุญนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นพิธีนำองค์กฐินเนี่ยไปทอดที่วัดหนองย่านางนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีน้องแคนดี้งานนี้เป็นการรวมจตุปัจจัยนะครับไปสร้างวิหารนะครับไปสร้างรูปหล่อนะของหลวงพ่อสมัยวาจาสิทธิ์นะฮะที่วัดหนองย่านางนะครับซึ่งพี่โสพลนะครับเจ้าของนะครับของเจ้าเหรียญทองอายุ7ปีเนี่ยนะครับบอกว่าได้นำควายพ่อพันธุ์ในฟาร์มเนี่ยนะครับมา
ค่ะ ค่ะ อืม
ร่วมในงานขบวนแห่นะครับซึ่งบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้อนุรักษ์ควายไทยนะฮะแล้วก็มีการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยแบบยาวนานมากนะครับแล้วก็อาชีพเลี้ยงควายเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยน้องแคนดี้
ค่ะ
เรียกว่าสร้างรายได้นะครับแล้วก็แบบทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้มายาวนานนะครับจึงได้นำเจ้าควายเหรียญทองเนี่ยมาในขบวนกฐินนะแล้วชาวบ้านเนี่ยนึกถึงเสมอนะว่าที่ทำให้ครอบครัวเรามีกินมีใช้เนี่ยเพราะน้องควายเนี่ยมีบุญคุณนะฮะหลังจากเหลือกินเหลือใช้ก็เลยแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
นำควายเนี่ยมาร่วมทำบุญนะครับโอ้น่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วก็นำมาทอดกฐินเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปนะครับ
มาทำบุญเนาะ ค่ะอุ๊ยดีมากเลยค่ะ ค่ะต่อบุญให้น้องควายด้วย
นะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลความรู้นะฮะในจังหวัดอุทัยเนี่ยนะมีการเลี้ยงควายเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมนะซึ่งควายที่จังหวัดอุทัยธานีมีชื่อเสียงน้องแคนดี้
ค่ะ
เป็นควายที่มีขนาดลำตัวใหญ่แข็งแรงสูงนะครับแล้วก็มีการนิยมเลี้ยงขยายเขาเรียกขยายพันธุ์แล้วก็มีการปรับปรุง
อืม ค่ะ
เวลาที่มีงานบุญงานกุศลงานบวชงานกฐินอะไรเงี้ยนะฮะก็จะให้น้องควายเนี่ยนะครับเข้ามา
มีส่วนร่วมเนาะ
ร่วมด้วย ให้น้องเข้ามาร่วมด้วยนะฮะ
ก็เหมือนสัตว์ประจำจังหวัดอย่างนั้นแหละ
ถูกต้องนะครับ
เหมือนอยุธยาก็มีช้างไปร่วมขบวนอันนี้ก็เป็นน้องควาย
ใช่ นะครับแต่เขาต้องมีลักษณะที่เชื่องนะครับเรียกว่าเป็นความรู้สึกดีๆของพี่น้องชาวอุทัยธานี
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็บรรยากาศดีๆแล้วก็อะไรแบบนี้อยากให้อนุรักษ์และอยากเห็นอยากเล่าข่าวอยากเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนจริงๆ
นะครับน่ารักมาก ครับ